แต่งงานในวันเกิด เพิ่งจะออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็ค เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์หรือแจ็คแฟนฉันกับแฟนสาวสุดสวยใบหม่อน กิติยาจิตรภักดีจนมีภาพหวานๆออกมาเสิร์ฟให้แสดงถึงความคลั่งรักอยู่เสมอ ล่าสุดแจ็คแฟนฉันก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ ขณะกำลังไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น โดยการคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอใบหม่อนแต่งงานท่ามกลางเพื่อนๆที่ร่วมเป็นสักขีพยานรักในวันคล้ายวันเกิดของแฟนสาว 29 ตุลาคม ซึ่งแจ็คแฟนฉันได้เผยรูปภาพสวมแหวนตีตราจองพร้อมแคปชั่นไว้ว่าใบหม่อนวันเกิดหนูวันนี้พี่ขอจองหนูนะครับ ขอได้รักแบบนี้ตลอดไปอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ 29 ตุลาคม 66 ขอบคุณนิกกี้เพื่อนรัก ขอบคุณพี่เบียร์ใบหยกขอบคุณพี่ยศขอบคุณพี่จตุรงค์ขอบคุณพี่โนตจูเนียร์ขอบคุณพี่โยขอบคุณพี่เฟยขอบคุณพี่เป้ขอบคุณแม่กุ้งขอบคุณโอม และผู้จัดการโอม และทีมงานทุกคน จริงๆ มาถ่ายหนัง 20 วันที่ญี่ปุ่น โคตรเหนื่อยเลยแต่วันนี้หายเหนื่อยรอดูแมนยูต่อครับ 5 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 จากนั้นใบหม่อนก็ได้เผยความในใจไว้ว่า I said yours 29 ตุลาคม 2023 วันเกิดปีนี้มีความสุขมากขอบพระคุณทุกๆ คนที่ร่วมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ทุกคนน่ารักมากๆค่ะขอบคุณพี่แจ็คคนดีของหนูตั้งแต่เจอพี่หนูมีความสุขทุกวันรักนะคะ